สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้ดิฉันจะพามาชมสถานที่ ของดิฉันเมื่อก่อนเป็นขนำอยู่นอกนานะคะ ได้ทิ้งร้างมานานนะคะ ตอนนี้ก็มีโอกาสมาเที่ยว อันนี้ก็เป็นซุ้มม่านบาหลี ก็มีต้นมะรุมอยู่ ทีนี้ม่านบาหลี ขึ้นรกก็ปกคลุมต้นมะรุม ดูแล้ว แบบว่าร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งคือปกติก็เป็นคนที่ชอบความร่มรื่นสงบ ร่มเย็น อันนี้มาดูก็แบบติดใจเลยอะค่ะ คือนานและเป็นปีกว่าแล้วค่ะ เอ้ยหลายปีแล้วไม่ใช่ปีกว่าหลายปีแล้ว อันนี้ก็เป็นขนำที่เมื่อก่อนก็ มากินมานอนมาเล่นอยู่ มีเลี้ยงไก่เตี้ยอยู่ใต้ถุนนะคะ ไก่เตี้ยอยู่ใต้ถุนขนำ ค่ะ ทีนี้ ปล่อยให้รกร้างมาหลายปีก็ไม่มีโอกาสได้มาเที่ยว อันนี้ก็เป็นต้นมะเฟือง แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีลูกนะคะ ก็ไอ้ตรงนี้ต้นมะรุมขึ้นปกคลุม ไอ้ม่านบาลีปกคลุมต้นมะรุมก็สวยดีอะค่ะ